สวัสดีครับผมวันนี้มาอีกหนึ่งคลิปเรื่องงานเคสครับ งานแก้ไขปัญหานะครับคันนี้ เกี่ยวกับเครื่องยนต์นะครับ Toyota Fortuner ปีประมาณ สองพันสิบสอง สิบสาม นะครับ คันนี้มีอาการเครื่องยนต์ สั่น นิดๆนะสั่นนิดๆยังไม่ยังไม่ถึงกับมาก แต่สังเกตได้ว่าเครื่องยนต์สั่นนะครับ ยังไม่ถึงกับเขย่านะ ตัวนี้เป็นหัวฉีด เปียโซ ประมาณนั้น <laughs> ข้อมูล เบื้องต้นนะครับ คันนี้มีไฟโชว์บนหน้าปัดนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ไฟโชว์บนหน้าปัด กำลังนำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบแต่ปัญหาคือ ตอนนี้กำลังอัปเดตข้อมูลอยู่นะครับสำหรับ อ่า เครื่องสแกนนะฮะยังใช้การไม่ได้รอแป๊บ กำลังประมวลผลอยู่ ใกล้แล้ว ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ตกลง ภาพก็จะ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ <laughs> นี่นะ พามาดูนะครับไฟโชว์บนหน้าปัดรูปเครื่องยนต์นะครับ ที่เป็นปัญหาในคันนี้นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์มันจะสั่นนิดๆนะครับ เครื่องยนต์เดินไม่นิ่งนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูโค้ดกัน ฮึบ เครื่องสแกนก็จะช้าๆหน่อยนะฮะ แต่ประสิทธิภาพสูง <laughs> ไม่ช้าหรอกไวมากนะ Fortuner ปีประมาณ สิบห้า สิบเจ็ด เกียร์ออโต้ เดี๋ยวจะบอก เออซอฟต์แวร์ก็จะมาอยู่ประมาณปีสิบสองนะครับ เอช ยู วี อืม ตกลง ไปสแกนดูกันครับกับคันนี้จะเจอ โค้ดอะไรอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปนั่งในรถก่อน ภาพ ไป อี ซี เอ็ม เลย นะไม่ต้องตรวจจับทั้งหมด เลือกการตรวจจับได้ปั๊บ อี ซี เอ็ม เอาใหม่เฮ้ย ยังไง เข้าเราเด้งออกเข้าเราเด้งออก เอาแบบ ความเร็วสูงดูสิ เฮ้ยยังไง ยังไงเนี่ย เอ๊ะทำไมเจออาการแบบนี้เนี่ยเครื่องสแกน เดี๋ยวลองเข้าใหม่ดูนะครับ เพิ่งเคยเจอ ลองเข้าใหม่ดู ออกแล้วเข้าใหม่ เพราะเมื่อกี้เราเพิ่ง อัปเดต ซอฟต์แวร์ อัปเดตข้อมูลเครื่องนะครับ เมื่อกี้ เราเลือกตัวแรก เหมือนเดิม คันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับ วิ่งมาแล้ว มาหน้านี้แล้วลองกด อี ซี เอ็ม ดูนะครับ เลือกการตรวจจับ อ่า แสดงว่าเมื่อกี้ เครื่องยังไม่พร้อมใช้งานนะครับ ต้องกลับออกไปแล้วเข้าใหม่นะครับ นี่เจอ แล้วครับผม ขึ้นมาเก้าโค้ดนะครับ โค้ดที่หนึ่งกับโค้ดที่สองเกี่ยวกับหัวฉีดนะครับ นี่ หัวฉีดเสีย เก้าโค้ด มีโค้ดแปลกมาหนึ่งโค้ด สองโค้ด สูบที่สี่ก็มี แล้วก็สวิตช์เบรกนะฮะ แป้นเบรก นะสวิตช์แป้นเบรก หลักๆ หัวฉีดนะทำให้เครื่องยนต์เขย่า สวิตช์เบรกไม่เกี่ยวนะครับ คันนี้ติดโค้ด พี ศูนย์สองศูนย์สาม นะครับ มันคืออะไร ลองดูสิ นั่น ปุ๊บ ค้นรูปภาพ ปุ๊บ อืม มันจะมีหลายค่ายให้เรามาดูนะ เกี่ยวกับหัวฉีดหมดเลยนะครับ นี่ แต่เป็นหัวฉีด ในภาพจะเป็นหัวฉีด อ่า เบนซินนะครับ อืม ออก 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 หลักๆจะเจอโค้ดหัวฉีดนะครับ สองหัว สูบที่สามและสูบที่สี่ เป็นปัญหานะครับ ชัดเจนนะ วิเคราะห์ก่อนซ่อมนะครับ เดี๋ยวคันนี้ผมจะถ่ายรูปโค้ดทิ้งนะครับ แล้วก็เคลียร์ เคลียร์โค้ด แล้วจะลอง สตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะ อ้าว เคลียร์โค้ดเนาะ ล้างไปเลย ล้าง ดึ๊บ เตรียมหายไปแล้ว สแกนใหม่ ดิ ไม่มีนะ ไม่มีโค้ดแล้วนะ ทีนี้ไปดูหน้าปัด หน้าปัดไม่มีนะ เราจะดับเครื่องนะครับ โอ้เครื่องเขย่าดับนี่ เหมือนยางเส้นเครื่องขาดเลย สตาร์ทครับ สตาร์ทมี ลากยาวนิดนึงแต่ติดนะครับ ไฟเครื่องเด้งเหมือนเดิม ทีนี้เราไปดูอีกทีนึงโค้ดที่ค้างอยู่ ไม่หายนะ แสดงว่าต้องมีอะไรเสียเต็มเต็มครับ หัวฉีดเสียครับผมรู้เรื่อง <laughs> เต็มเต็ม จัดไป อ่ะวิเคราะห์ก่อนซ่อมนะฮะ Toyota Fortuner ครับรอตามครับจะหายไหมนะครับ ไปต่อ Fortuner นะครับหลังจากเช็คโค้ดเสร็จนะครับปัญหาที่เจอก็คือ สูบที่สี่และสูบที่สาม ที่เห็นในโค้ดนะครับ คราวนี้เบื้องต้นก็จะเช็คสายไฟนะถ้าสายไฟไม่เกิดปัญหานะครับเราก็จะถอดหัวฉีดออกมานะครับเพื่อกด test ดูนะครับ ตอนนี้เป็นหัวฉีดเปียโซนะฮะ มีร่องรอยหนูแทะหนูกัดไหม ไม่มี สังเกตได้ง่ายนะไม่กินขี้หนูนะหรือว่ากินชี ต้องดูเรื่องสายไฟก่อนนะครับแต่คันนี้เรื่องมาสภาพก็ไม่ได้สกปรกนะครับ อืม เนาะ แกะถอดหัวฉีด เดี๋ยวเรา จะถอดหัวฉีดออกมานะ เอารอตามว่าหัวฉีดมันจะพังกี่หัวไหมสามกับสี่ที่เราดูนะ แต้มแต้มแต้มสีไว้ให้หน่อยจะได้รู้ โอเคนะครับ สำหรับคันนี้เท้าความนิดนึงนะครับสอบถาม เอฟ ซี นะครับเขาบอกว่านะ ก่อนหน้านี้นะได้เปลี่ยนหัวฉีดมาหนึ่งต้นนะครับ อ่าประมาณนี้นะฮะแล้วก็ใช้มาสักพักอาการก็เป็นอีกนะครับ ตัวเลขผมก็จะ mark ไว้ประมาณนี้นะหนึ่งสองสามสี่มาดูตัวที่เป็นปัญหาคือสูบที่สามนะให้มองที่ เครื่องวัดนะครับ ผมจะกด test ดูนะฮะ เนี่ย คอยสูบที่สามเสียนะ ทีนี้มาดูสูบสี่ อ่ะ มาดูสูบสี่ ให้ดูค่าคอย เห็นไหมครับ เก้าร้อยกว่าฉะนั้นสูบสามกับสูบที่สี่เป็นปัญหา ถ้าคอยเสียก็คือเสียทั้งสองต้นเลยนะครับคือเสียทั้งต้นอย่างเงี้ย นะ ชัดเจนนะคันนี้หัวฉีดเสียสองต้นนะครับ อ่ะไปต่อคันนี้นะ ทีมงานใส่หัวฉีดเข้าไปเสร็จแล้วนะครับหัวฉีดเปลี่ยนไปสองหัวนะ เปลี่ยนหัวฉีดทั้งต้นเลยสองต้นนะครับ ก็ทีนี้เอาสตาร์ทเครื่องยนต์ดู เครื่องยนต์ ถือว่าสตาร์ทติดง่ายอยู่นะครับ แต่ มันมีเสียงเคกนะในรถยนต์รุ่นนี้นะครับผมจะบอกให้ว่ารถยนต์รุ่นนี้ เวลาทำต้องมีเครื่องมือนะครับ ไม่งั้น เสียงมันก็จะดังแบบนี้นะ เสียงไม่เพราะนะครับ เป็นเป็นหัวฉีดเปโซนะ เวลาทำก็ต้อง อ่าทำการ learning ใหม่นะครับ อันนี้ นำมาบอกกล่าวกันนะครับ อ่าสำหรับเครื่องสแกนนะฮะผม เข้าไว้แล้วนะ เข้ารอแล้วนะครับ นี่ตัวนี้เป็นเป็น Fortuner นะฮะ ปี สองพันสิบสอง นะครับ ทีนี้ก่อนทำการ learning นะ ผมแนะนำนะครับ ให้ดู เรื่องนะครับ ความร้อนนะครับ ความร้อนของเครื่องยนต์ มองเห็นไหมครับ ความร้อนของเครื่องยนต์ เราให้ไปดูค่าสดก่อน อุณหภูมิความร้อน ได้ไหม coolant อ่ะ coolant อ่ะ อยู่ไหนอ่ะ แลนอ่ะ โอ้ อันนี้ ถ้า เข้ามาแบบนี้นะฮะ ผมจะบอกไว้ก่อน มันเข้าโตโยต้าได้เหมือนกันนะครับ เข้ามาแบบนี้ แต่ว่าทำไมมันได้น้อยเหลือเกิน แสดงว่า ผิดรุ่นนะครับ ออกไป ออกไปใหม่ ออกไปใหม่เลยครับ แสดงว่าเข้าผิดรุ่น มันมีเลือกให้เข้าอยู่นะฮะ พยายามเข้าให้ถูกรุ่นนะครับ ผิดรุ่นก็คือผิดปีนะครับ พอผิดปีปุ๊บ เครื่องมือเรามันก็ อ่า ไม่ตรงรุ่นก็ทำงานได้น้อยนะครับ เลือกการตรวจจับ เออ ลืมบอกไปว่า ว่าไฟไม่เด้งแล้วนะ <laughs> ไฟไม่เด้งแล้วนะครับ สำหรับไอ้บนหน้าปัดนะครับ ทำเสร็จแล้วไฟไม่เด้งแล้วนะครับ อ่า ยังเข้าไม่ถูกอีก เดี๋ยวเข้าใหม่ เดี๋ยว รอแป๊บนึง เดี๋ยวผมเข้าใหม่นะครับ พอดีทำคนเดียวแล้วก็ถ่ายคนเดียว พูดคนเดียวนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ เข้าถูกปีนะครับ ฟังก์ชันมันจะเยอะแล้ว เห็นไหม หัวข้อเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับ ทำได้หมดนะฮะ แต่คราวนี้ก่อนที่จะทำการ learning นะครับ ผมจะดู ความร้อนก่อนนะ พอดีความร้อนเข็มก็สามารถดูได้นะ แต่ตัวเลข มันก็จะชัดเจนกว่านะครับ ทีนี้ผมก็จะดู ค่าหัวฉีดนะครับ ค่าหัวฉีด ค่าหัวฉีด ดูเช็ค นะ ดูสิ เอาเลยแล้ว <laughs> ค่าหัวฉีด อันเนี้ย นี่ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ แต่ผมจะ ให้ดูนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้เป็นการ นี่ตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อ้าว ใช่แล้ว <laughs> อ้าว ใช่แล้วนะ เออ ความร้อน แปดสิบสอง นะ แปดสิบสอง นะ แล้วก็ค่าหัวฉีดไม่สวยเลยนะครับ เสียงเครื่องยนต์ ก็ดังเพราะขึ้นนะ แต่ว่าค่าหัวฉีดไม่สวยเลยนะครับ ลองดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะฮะ คือเอาไว้เป็นแนวทางนะฮะ ทีนี้ ผมจะทำการ learning นะครับ อ่ะ ของเดิมเขา ที่มาก่อนทำการซ่อม สตาร์ทเครื่องยนต์ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์นะ เกิดจาก คอยนะครับ คอยของหัวฉีดอ่ะมันเสียนะครับ มันเสียไปสองต้น ค่ามันไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้ไฟเด้งไฟโชว์นะ ก็ให้มาตรวจจับโค้ดก็เจอสูบสามกับสูบสี่นะ เป็นปัญหานะครับ แก้ไข นะฮะ เปลี่ยนหัวฉีดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ สตาร์ทเครื่องยนต์พออุณหภูมิได้นะ ฟังให้ดี ฟังพออุณหภูมิได้ปุ๊บ เราก็จะทำการ learning หัวฉีดนะครับ พอ learning เสร็จแล้วนะฮะ เราจะมาดูค่าสดตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ จำตัวเลขไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะฮะ learning เสร็จแล้วผมก็ออกไปวิ่งนะครับ แล้วจะให้มาดูค่าสดว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมไหมนะครับผม การ learning นะฮะ การ learning ต้องไปที่ special function นะครับ อันนี้เราทำการ learning เสร็จแล้วนะครับ นี่ ต่อไปจะพาดูค่าสดนะครับ ของหัวฉีดนะ เดี๋ยวผมเลือกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวผมเลือกแป๊บหนึ่ง นะ เจอนะ จะเป็นตัวนี้นะฮะ เป็นตัวนี้ กดให้ดู ก่อนที่เราทำการ learning จำได้ไหม หัวฉีดแต่ละหัวนั้นค่าไม่สวยเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการ learning เสร็จเห็นไหม หัวฉีด ค่าโคตรสวยเลย ศูนย์ทุกตัวนะครับ แล้วเวลาเร่งเครื่องยนต์นะครับ เวลาเร่งเครื่องยนต์นะครับ นะ ไม่มีเสียงเคกเลยนะครับ เงียบกริบ อืม ดูแบบกราฟก็ได้นะครับ ดูแบบกราฟ อืม นะคันนี้เหลือออกไปวิ่งทดสอบนะครับ หลังจาก learning เสร็จ ก็ถ้ามันไม่มีไฟเด้งไฟโชว์นะฮะรถวิ่งดีนะคันนี้ก็ หลังจาก วิ่งทดสอบก็จะเรียก เอฟ ซี มารับรถได้แล้วนะครับ โอเคครับ อ่ะนะครับ หลังจากนะฮะที่เรา ทำการนะครับ learning นะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ออกมาวิ่งทดสอบนะครับ อ่า คราวนี้ เบื้องต้นที่ เอฟ ซี มานะไฟโชว์แล้วก็เสียงเคกของหัวฉีดเครื่องยนต์จะสั่นเดินไม่นิ่งนะ อาการนั้นไม่มีแล้วนะครับ แล้วเครื่องยนต์ก็เงียบกริบเลยนะฮะ เสียงเพราะนะฮะ คันนี้นะผมออกวิ่งก็ประมาณสักสามสิบนาทีแล้วนะเกียร์เปลี่ยนครบ นะครับเครื่องยนต์ ไม่มีสะดุดสั่นใดๆทั้งสิ้นนะครับ จบงานนะครับคันนี้จบงานแล้วพร้อมส่งแล้ว อ่ะ สำหรับ หัวฉีดเปียโซในรุ่นนี้ซ่อมยากนะครับ ซ่อมยาก ส่วนมากจะได้เปลี่ยนทั้งต้นนะครับ อ่าส่วน ที่ซ่อมได้นะครับ เครื่องมือก็ต้องพร้อมนะครับ เครื่องมือก็ต้องพร้อมนะครับขนาดเราเปลี่ยนหัวฉีดทั้งต้นนะฮะ ใส่เข้าไปยังใช้ไม่ได้เลยนะก็ต้องมีการ learning หัวฉีดใหม่นะครับ ถึงจะใช้ได้นะฮะ ใน รถยนต์ Toyota Fortuner รุ่นนี้นะครับ อ่า โอเคนะครับ กับคลิปนี้นะฮะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตามนะครับทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook นะครับ อู่แง้เจริญการช่างนะฮะ กระดิ่งกระดิ่งครับกดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ